สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสินชัยทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบ ได้ยินกันไหมเอ่ย ได้ยินอยู่เนาะ วันนี้มาพบกับเบลนะคะ แล้วก็เช่นเคยเลย ถ้าพบกับเบลก็ต้องมีรถสวยๆของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์เรามานำเสนอนะคะ ก็ แฟนเพจท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ทราบก็เบลแจ้งก่อนว่าสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม สาขานะคะ สาขาที่เบลไลฟ์อยู่ตรงนี้นะคะ สาขากรุงเทพถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะคะ และสาขาที่สองอยู่ทางภาคตะวันออกนะคะ สาขาระยองปลวกแดงนะคะ สาขาที่สามอยู่ภาคอีสานเลยค่ะ ลูกค้าสาขาขอนแก่นนั่นเองนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาชมนะคะ ทั่ว ประเทศทั่วภูมิภาคในประเทศไทยนะคะ แจ้งได้เลยว่าท่านอยู่ใกล้สาขาไหนสะดวกสาขาไหนหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ รบกวนนะคะ แฟนเพจ ทักแชทนะคะ หรือฝากไว้ในข้อความใน inbox ได้หมดเลยนะคะ จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับ หรือ IDLine นะคะ slash จังหวัดที่ต้องการให้บริการหรือ slash จังหวัดที่ลูกค้า อออยู่นะตอนนี้นะ โอเค ส่วนสาขาของเบลนะคะ กรุงเทพนะคะ ใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงกับเบลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพสมุทรสาครสมุทรปราการนครปฐมนะคะละแวกใกล้เคียงในเขตปริมณฑลนะคะ เบลสามารถนำรถนะคะ คือ ตั้งแต่ขั้นตอนการนำรถไปให้ลูกค้าชมนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ และก็ส่งมอบรถนะคะ ลูกค้าสะดวกบริการแบบไหนนะคะ ทักเบลแล้วก็แจ้งเบลได้เลย เช่นกันนะคะ สาขาอื่นๆก็เช่นกันนะคะ ส่วน อ่ะเดี๋ยวเบลขอแจ้งนิดนึงคือ ถ้ากรณีว่าลูกค้าคือเบลจะเสนอลูกค้าเกือบทุกท่านเลยนะคะ ว่าโอเคพี่ขาพี่อยู่ตรงนี้สะดวกมาไหมถ้าไม่สะดวกมาน่ะ เดี๋ยวหนูนะคะกับไฟแนนซ์นะคะ เข้าไปบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ทำสัญญาให้ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดกังวลใจว่า ไม่สบายใจอยากเห็นที่มาที่ไปของเต็นท์รถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่สาขาเช่นเดียวกันนะคะ เราไม่ว่ากันนะคะ วันแรกท่านเข้ามาดูนะคะ ส่วน ครั้งที่สองตอนส่งมอบรถท่านอยากให้เราไปส่งมอบรถอย่างนี้ก็ได้นะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกเรื่องการเดินทางนะคะ ไม่อยากออกนอกพื้นที่นะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆ ใด ๆ ก็ช่างเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ก่อนไปชมรถนะคะ เบลขออนุญาตฝากเป็นเบอร์โทรติดต่อกลับไว้นิดนึงนะ สายด่วน ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้าห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ ศูนย์หกสี่ สองสามหก แปดห้าสามหก นะคะ น้องแอดมินนะ แล้วก็เบอร์เบล ศูนย์เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดห้า สี่สี่ศูนย์สี่ นะคะ วันนี้ เบลนำรถมาให้ชมก็คือเหมือนเดิมนะคะราวๆประมาณสักสามคันนะคะ พอกรุบกริบนะคะ พอเรียกน้ำย่อยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากชมคันไหนเป็นพิเศษนะคะ แจ้งแอดมินและเบลได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินจะส่งเป็นรูปภาพเข้าไปให้ท่านชมนะคะไปเดี๋ยวเริ่มต้นด้วยรถ โตโยต้า ยาริสคันเล็กๆ สวยๆ แบบนี้กันเลยนะคะ คันแรกนะ อ่ะสำหรับ โตโยต้า ยาริส ทำไม่ได้อะ อันไหน เดี๋ยวสักครู่นะคะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอเค สวัสดีค่ะพี่ เอ่อเทพนัทใช่ไหมอ่ะ โอเค ได้ยินเสียงหนูชัดไหมคะพี่ พอได้ยินอยู่เนาะ สวัสดีค่ะพี่สุธิชาพวงมาลัยได้ยินเสียงหนูชัดไหมอ่ะสำหรับคันนี้นะคะ โตโยต้า ยาริสนะคะ ปี สองพันสิบห้า คันนี้บอกไว้เลยว่าใครหาซื้อ ใครหาใช้อยู่ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เหมือนทางได้รถสภาพป้ายแดงเลย เพราะว่ารถคันนี้นะ เบลเอาเข้ามาไม่มีการเคลมสีนะคะ ไม่เคยเคลมสีทุกชิ้นนะ ไม่เคยเคลมสีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะคะลูกค้านะอ่าโตโยต้ายาริสคันนี้นะ สวยๆแบบนี้ที่สำคัญไม่ใช่ตัว J นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวฟังราคาแล้วลูกค้าจะเข้าใจผิดว่าอ๋อมันเป็นตัว J ไม่ใช่นะ ตัวนี้ตัว G นะคะ ลูกค้าตัว G ตัวท็อปนะคะอ่าเริ่มต้นด้วยที่ ไฟหน้าไฟหน้าเขาจะเป็น แอล อี ดี แล้วนะคะ เป็นไฟลูกแก้วแบบนี้สวยๆแบบนี้นะ คือถ้าเกิดเป็นตัว standard ทั่วไปนะเขาจะไม่ใช่ไฟแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้านะคะ เจ้าของเดิมลงล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้แม็กขอบ สิบห้า นะคะ ลูกค้าแม็กขอบ สิบห้า เนาะยาง หนึ่งสองทับหนึ่งแปด นะคะ ยางปี สองพันสิบแปด เลยนะ โอเค ตัวรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเบลพาชมรอบๆ แล้วไปดูรอยน็อตฝากระโปรง ห้องเครื่อง แล้วก็ฝาท้ายกันอีกทีนึงอะส่วนด้านหลังของเขาจะเป็นฮัชแบ็กนะคะ ลูกค้าตัวนี้มีเซ็นเซอร์ ลูกค้าเห็นจุดดำๆไหม อ่าเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์หลังนะ ปุ๊บ คันนี้ขายเท่าไหร่นะพี่ลืม โอเค คันนี้นะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ผ่อนยาวๆสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ถ้าผ่อน เจ็ด ปี เริ่มต้นที่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ นี่สวยๆแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันก่อน อ่า ถ้าภายในเบลเริ่มอันนี้เบลเปิดประตูฝั่งข้างคนขับนะคะ ลูกค้าภายในตรงนี้นะคะ จะเป็นโครเมียมอ่ะเบาะของเขานะคะ ลายเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือจะเป็นเบาะ เอ่อคล้ายๆผ้าสักหลาดกำมะหยี่อะค่ะ ลูกค้า นะคะ เฉพาะรุ่นของเขานะ อ่า แอร์แบ็กฝั่งคนขับ ฝั่งข้างคนขับนะคะ แล้วก็ตัวนี้ อ่าคอนโซลหน้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อนุกูล อ่าสวัสดีพี่ๆที่เพิ่งเข้ามานะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นจอเครื่องเสียงนะคะ อ่ะถัดลงมาด้านล่างตัวนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ก็เป็นปุ่มควบคุมลมแอร์ทั้งหลายแหล่นะคะ อ่ะและด้านนี้ก็จะเป็นคอนเอ่อพวงมาลัยนะคะ ด้านซ้ายของพวงมาลัยเขาจะมี multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนั่นเองนะคะ และเลขไมล์อยู่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะคะสำหรับคันนี้ สตาร์ทให้หน่อย โอเค เดี๋ยวน้องสตาร์ทให้ นะคะ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะคะ ลูกค้า โอเค ส่วนถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นเกียร์นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้นะคะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะปะเดี๋ยวเราไปชมกันว่าเอ่อน็อตฝาท้ายและน็อตฝากระโปรงก็คือเป็นตามที่เบลแจ้งหรือเปล่านะ อ่ะส่วนลูกค้าเดี๋ยวนี้ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะที่เข้ามาหาเบลนะคะ เบลบอกเลยว่าพี่อยากพี่อยากแกะยางตรงขอบประตูแกะได้เลย เพราะว่าก่อนเบลซื้อเข้าหรือว่าทาง คิว ซี เขาซื้อเข้าเขาก็แกะดูเหมือนกันอ่ะเบลยกตัวอย่าง เช่นยางขอบประตูของเบลแกะได้หมดสี่บานเลยนะคะ ลูกค้าก็คือยางเดิมๆแบบนี้รอยอาร์คก็ต้องคมชัดสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า นี่เป็นเม็ดสวยๆแบบนี้เลยนะอ่ะ ขอปิด และด้านท้าย ด้านท้ายนะคะอันนี้ฝาท้ายนะคะ นี่เบลซูมให้เห็นชัดๆเลย อันนี้ก็ เห็นยันเม็ดขี้ฝุ่นนะคะ ลูกค้าอ่าไม่มีรอยขันนะ ตรงนี้อาร์ค อ่า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเสียเวลาดูนิดนึงเนาะเบลจะได้ดูไว้เป็นความรู้ด้วยนะคะ ไม่ซื้อเต็นท์เบลไม่ว่าไม่เป็นไร แต่ถ้าจะให้ดีก็อยากให้เป็นลูกค้ากันเนาะ นี่ คร่าวๆนะคะสำหรับฝาท้ายนะ ตัวนี้นะคะเบาะเขาสามารถพับแยกได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้เบาะพับได้นะคะ ก็คือแบ่งพับซ้ายพับขวาได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้เลยจุของได้เยอะพอสมควรนะคะ ลูกค้าดูเป็นรถครอบครัวรถอเนกประสงค์ในเวลาเดียวกันเลยนะคะสำหรับรถยาริสคันนี้ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ที่สำคัญขอนิดนิดนึงเมื่อกี้เดินผ่านอ่าปลายท่อนะคะ ลูกค้าได้ยินเสียงไหมอันนี้เป็นท่อของนิตโต้นะคะ ลูกค้า ท่อนิตโต้แบบนี้นะคะ เสียงไม่ได้ดังมากนะคะ ลูกค้าเสียงดังธรรมดานะคะ ตรวจขนส่งผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้า อ่ะโอเคเดี๋ยว ไปต่อกันที่ ห้องเครื่องนะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะก็นี่เลยนะน็อตฝา น็อตฝากระโปรงนะคะอันนี้ ฝั่งขวา และด้านนี้ฝั่งซ้าย นี่ ลองลงมานะคะเป็นนี่เลยนี่อันนี้น็อต อ่าเห็นยันเม็ดขี้ฝุ่นนะลูกค้า นี่สวยๆแบบนี้นะคะรอยอาร์ค เบ้าโชค คานหน้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไล่ลงมาอ่าที่เหลือมาดูด้วยตัวเองนะอ่าคานหน้ามี ประทับเลขหนึ่งนะคะ อ่าที่เหลือแนะนำมาดูด้วยตานะคะเดี๋ยวจะว่าโมเนาะ นี่เห็นรอยอาร์คตรงนี้ไหมสวยๆเลยนะอ่ะ โอเคใครชอบยาริสคันนี้นะคะแจ้งอีกทีว่าราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบห้า หนึ่งจุดสอง G Good นะ G นะคะ ผ่อนได้ยาวสุด แปดสิบสี่ งวดเริ่มต้นอยู่เดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทหรือจะผ่อนแค่ หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดก็อยู่ประมาณเดือนละประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะคะลูกค้านะ อ่ะพร้อมไปคันที่สองกันหรือยังขอแนะนำเป็นกระบะสี่ประตูนะคะลูกค้า สวยๆแบบนี้นะคะสี่ประตูคันนี้นะคะเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะคะขนาดเครื่องยนต์ สองพันสี่ อ่อ สองพันสองร้อย ซีซี นะคะสี่สูบนะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้นะคะเป็นตัวยกสูงนะ High Racer นะคะแต่ จัดทรงมาเรียบร้อยแล้วใครนะคะใครที่ไม่ชอบแบบสูงสูงโปร่งๆขับแล้วเทอะทะนะคะชอบโหลดลงมานิดนึงเอาพอสวยงามคันนี้เลยไม่ต้องไปเสียเงินจัดทรงนะคะลูกค้าตัวนี้เลยเป็นยีราฟแคระแบบนี้ลงล้อแม็กมาให้แล้วด้วยนะ อ่า ลงล้อแม็กมาเรียบร้อยเดี๋ยวเบลดูให้ว่าแม็กตัวนี้ขอบเท่าไหร่ ตัวนี้แม็กขอบสิบแปดค่ะลูกค้าขาแม็กขอบสิบแปดค่ะสี่ประตูผ่อนสบายนะคะใครชอบแนะนำเลยตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะตัวนี้นะ สวยๆแบบนี้นะคะลูกค้า โอเค อ่ะเดี๋ยวไปชมภายในกันคร่าวๆนะคะราคานะคะราคาของเขาเท่าเท่าพอๆกับอ๋อยาริสเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นรถสี่ประตูรถครอบครัวนะ ปึ๊บข้างใน อ่า ก็ คอนโซลนะคะ เครื่องเสียงปุ่มควบคุม แอร์นะคะและก็พวงมาลัยนะคะเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยตัวนี้ เออเห็นไหมคะ เห็นเนาะอ้าว หนึ่งแสนลูกค้าเห็นไหมเอ่ย หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันกว่ากิโลนะคะ ลูกค้านะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ สภาพค่อนข้างจะดีนะคะ เบาะผ้านะ เบาะเดิมๆนะคะ ไม่ได้เปลี่ยน มีแค่เอามาซักทำความสะอาดบ้างนะคะ โอเค คันนี้นะสี่ประตูนะคะ สี่ประตู สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ ปี สิบห้า นะคะ ใครชอบทักเข้ามาได้เลย หรือจะนัดหมายเข้าชมได้เช่นกันนะคะ ที่บางแคถนนกัลปพฤกษ์ มา มาต่ออีกสักคันหนึ่งนะคะ ลูกค้า คันนี้ราคาแบบนี้นะ ตัวนี้นี่ สีขาว นิสสันนาวาร่านะคะ ลูกค้า ถ้าโฉมนี้นะคะ ขนาดเครื่องยนต์เขาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ซีซี สี่ สูบนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ สีของเขาเอาตัวนี้เขาเป็นตัว แกรนไทเทเนียมนะคะ ลูกค้า แกรนไทเทเนียม ก็คือพูดง่ายๆอารมณ์คล้ายๆชุดแต่งนะคะ ลูกค้าอาจจะเป็นกระจกที่เป็นแมปแมปแมปอย่างนี้ไฟแบบนี้ หรือจะเป็นล้อแม็กที่ลมควันสีดำแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นชุดแต่งจากโรงงานนะคะสำหรับนาวาร่าตัวนี้เป็นสีขาวมุก ไม่รู้ว่าจะลูกค้าจะดูออกหรือเปล่านะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น คันนี้ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทนะคะ หกพัน กว่าบาท หรือท่านใดที่จะเอายาวๆถึง เจ็ด ปีนะคะ อยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขา คันนี้นะ อ่า นิสสันนาวาร่า เดี๋ยวดูภายในกันนะคะ สำหรับภายในนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะคะ เพราะว่าเป็นตัวชุดแต่งแกนไทเทเนียมนะคะ ตัวนี้แอร์แบ็คคู่นะ พวงมาลัยก็ multifunction เหมือนเดิม แบบนี้เลยนะคะ เบาะหนัง เบาะหนังทั้งสี่เบาะนะคะ ทั้งสี่อ๋อทั้งเบาะแคปแล้วก็ฝั่งคนขับนะคะ สวยๆแบบนี้นะลูกค้า โอเค นี่ด้านหลังของเขาเป็นตัว Caliber นะคะ อี แอล เนี่ย Grand Titanium ด้านท้ายที่เขาติดไว้แบบนี้เลย อืม อ่า ใครชอบคันไหนนะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ลูกค้าก็เออเดี๋ยวเบลกับน้องแอดมินตอบคอมเมนต์กันอีกทีนึงนะคะ ก็รถที่เรามีอยู่ D-Max X Series ตัวนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัวนี้ X Series นะ ตัวนี้ สองเก้าเก้า หรือใครหารถใช้งานนะคะ ตัวนี้ Suzuki Carry นะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ลูกค้าขา ตอนนี้ เริ่มมีเสียงมาว่า ซี พี Lazada นะคะ เปิดรับรถวิ่งร่วมนะคะ ลูกค้าเปิดรับรถวิ่งร่วม ก็แถมให้อีกสักคันหนึ่งนะคะ เป็น Toyota Hilux Revo สี่ได้ ตรงสเปคเป๊ะๆ แถมหลังคาอลูมิเนียม ความสูงประมาณ สองเมตรสิบ นะคะ อ่าโอเคค่ะพี่ พี่สัพพกรสัมภกรเนาะเลขไมล์ใช่ไหมพี่ เดี๋ยวหนูพาไปดู อ่า นี่เบลกำลังถือฉายรถที่จอดอยู่หน้าเต็นท์นะคะ ลูกค้าที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะ อยากให้เบลรีวิวคันไหนนะคะ ทักเบลเข้ามาได้เลย อ่ะเลขไมล์นิสสันนาวาร่านะพี่นะ พี่เห็นไหมอ่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเดี๋ยวไปดูให้หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันกว่ากิโลค่ะพี่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันกว่ากิโลค่ะพี่ขาราคาสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเออนี่ รีโวเรามีหลายคันมากนะคะ ลูกค้าแล้วเรามีทั้งหมดสามสาขานะ หรือจะเป็นรถใหญ่อย่างเช่น Fortuner ได้เช่นเดียวกันนะคะพี่นะ โอเค ก็เดี๋ยวก่อนจบไลฟ์นะคะ ก็เบลฝากเบอร์โทรติดต่อกลับไว้นิดนึงนะคะสำหรับ เบอร์ป้ายป้ายอยู่ไหน
เอาเบอร์บนก็ได้มีเบอร์อยู่บนหัวไง
อ๋อโอเค เบลปักหมุดไว้ด้านบนเลยนะคะ ลูกค้าเบอร์สายด่วน ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ส่วน IDLine S I N C H A A I หนึ่ง นะคะ ลูกค้า เต็นท์ของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์มีตัวตนนะคะ จดทะเบียนมา สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ลูกค้า สิบ กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลย ท่านอยากให้เราขับไปบริการนะคะนำรถให้ดูถึงที่ก็แจ้งเรามาได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าขาอ่ะสำหรับวันนี้นะคะลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใครที่มาดูไม่ทันนะคะ เดี๋ยวไปดูย้อนหลังไลฟ์สดได้นะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ คุณพี่สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มาหลายปีนะคะ โอ้ยรอพี่พี่ได้มาดูรถกันบ้างหรือยังเอ่ยอ่าถ้ายังรีบนะคะ พี่รีบนะ โอเค ขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ เสร็จสิ้นเหรอ เออ